มื้อนี้สิพามาเบิงมาเที่ยวหน้า ไร่นาสวนผสม ว่ามื้อนี้สิมีหยังแหน่อาสิพาไปเบิงนะครับตอนนี้อยู่หน้าแล้วล่ะเริ่มทำไทย เริ่มคลิปวิดีโอนี่ขอเป็นคลิปวิดีโอมื้อนี้สิพานำเบิง ว่าในหน้า สวนหน้าสวนผสมของตาไหลนี่มีหยังแหน่เริ่มจากการปลูก ถั่วลิสงถั่วดิน พริก มะละกอเล็กๆที่ปลูกเสริมข้าวโพด แตงแตงไทยแตงไทย บริเวณทาง เข้าไปหาเถียงบักทั่ว ครับนี่เปิด ทั่ว มะละกอมันแก้วแดง มาถึงต้นนี้ก็ต้น มักลินฟ้าลินฟ้าต้นนี้ก็ เป็นดอกกำลังจะเป็นดอก มีลินฟ้า ออกมาเถียงตัวนี้เป็นหมองพัก นี่ก็คือหมองยูนี่ กระท่อมน้อยกระท่อม หมองหลบฝน เขาเพิ่งก็มียูทูบเบอร์น้อยกำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ อ่ายูทูบเบอร์ ไลฟ์หน่อยยูทูบเบอร์ไลฟ์หน่อย ยูทูบเบอร์น้อยมื้อนี้ว่าสิมา ถ่ายวิดีโอเองพะนะมาหอดเถียงแล้วกะ มานอนเล่นเกมเซยอยู่ป่ะ อ่ายูทูบเบอร์น้อย ลำไยลำไยเป็นแต่ได้กินน้อยวะนี่ บ่งกินหมดก้อนแล้วบ่งกินใบหมดแล้ว ลำไย สองต้น ต้นนี้ใหญ่สองต้น ต้นนี้จะเป็นบักขามเทศ ขามแปร ปีนี้ ตัดกิ่งลงหมดแล้ว หลังจากกินมาสองปี ปีนี้ทำสาวไหม แสบเป็นตะนายเนี่ยบักขามแปรตัวนี้ขามแปรพันธุ์อย่างดี ต้นละมุด ละมุดกับบักขามเทศมาพร้อมกัน ละมุด ฝรั่งบักสีดา เก็บไปหลายหุ่นแล้วนี่ ตรงนี้ก็เป็นห่านบักบวบเก่า กินมาสองปีเต็มๆปีนี้ ห่านผุพัง ม้างทิมปลูกแนวใหม่ เดี๋ยวถ้ามันมี ต้นขึ้นมากะที่เฮ็ดห่านให้มันใหม่ กำลัง กำลังลงอยู่นี่ก็คือ หน่อไม้ฝรั่งหน่อไม้ฝรั่ง กำลังปลูก กำลังปลูกลงดิน ก็จะเป็นอะโวคาโด อะโวคาโดนี่ก็หลายต้นอยู่นี่กำลัง เจริญเติบโต มามุมนี้ก็ที่เป็น องุ่นเนี่ยองุ่นล่องเบิง องุ่นปลูกล่องเบิง ส่งสีอยากเป็นอยู่นี่ใหญ่แล้วต้นองุ่น รอเบิง รอต่อไปว่ามันสิได้กินบ่สิมีหน่วยให้กินบ่ ใบชะพู บักแข้ง นี่อะโวคาโดต้นนี้ต้นแรกอะโวคาโด เบิดแต่น้อยกินย่างเข้ามาใน หน้าตัวนี้ กินได้มาสู่ย่าง เบิ่งดูปลา สระปลา สระน้ำในไร่นามีปลา แยกมาในริมสระนี่ก็สิเป็นมะนาวบักนาว กินอยู่หมดปียางสาดเลยบักนาวนี่ ปีนี้ว่าสิทำสายมันอยู่ หลังจากที่ ปลายฝนต้นหนาว เดี๋ยวสิมาตัดแต่งกิ่ง เพราะว่ามัน บ่ได้แต่งจะเขือตะพัดปลูกมา มะนาวลูกใหญ่ๆน้ำเยอะๆ บักนาวแป้น กินอยู่หมดปี
ยังน่าหน่อย อ่างเลย
นี่ก็คือผลผลิต <laughs> หมากไม้ จาก ไร่นาสวนผสม
กินไปตามนี่
บัดนี้ก็สิพายางอ้อมคูสระ ต้นมะพร้าวน้ำหอมกับมะลิเกิดอยู่บักลิ้นฟ้าหลายต้นอยู่จักสิได้กินบ่ได้กิน ปลูกไว้มีหยัง เป็นมากก็กินอันนั้นล่ะ เบิ่งเอาตามภาพ แต่ว่ามีนี่ ปีนี้กินสุดต้น มีแต่หวานหวาน นี่ก็คือ รอบๆคู่สระ ว่ามีอย่างเนี้ย บ่ว่างดอกคู่สระบ่มีแนวว่าง
อินทผลัมเพิ่นเอาไปวัดนี่คือว่าบ่แซ่บ
บ่บ่บ่ อันนั้นมันบ่แม่นอินทผลัมเป็นขนดอกหมู่นั่น คนละอย่าง อันนั้นเป็นขน อะไรเนี่ย มันกำลัง เขาเส้นเขาเส้นสุดแต่ยังอัน โลอันนั่นออกนั่นเด้โล โล
เปิด เปิด เดี๋ยวมาถ่ายทางนั้นทางนี้แจ้งทางนั้นบ่แจ้ง อืม
ไป ไปพุ่นเอาไปพุ่น
ไปเด้ ปลาอย่างแดงๆนะครับทิมติ
ปลา ปลาหยังล่ะเขาเอิ้นปลาใน
ใน ในแดง
ในแดง เออ
อืม
ออกแหตัวนึงปวดหลุดแล้วที่มันใหญ่เติบอยู่นะตัวมันออก
อย่างไม่ใช่แบบ